เมื่อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เมื่อนี้ มาอยู่กับรถเกรด140เมตรที่เราครับ <coughs> เดี๋ยวสิ ไป ลากรถขี้ไก่ครับรถขี้ไก่ติดครับ กลางทางเลยครับบ่ฮู้สิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวไปลองลากมันก่อนครับ ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ พระเจ้าเอารถไถมาลากแล้วล่ะครับหมู่บ้านเนี่ย รถไถมาลาก รถไถมาลากสองคันครับรถ50กับรถฟอร์ดครับ คันเทอร์โบนะครับเสียแค่น้อยนะครับมาลากให้ ครับรถหกล้อน้อยครับมาลากบ่ตีงครับ ใกล้เต็มรถ ติดกลางทางเลยครับเอาลงละ ประมาณส่วนหนึ่งครับเหลืออยู่3ส่วนครับทั้งรถ <coughs> เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งก่อนครับมันสิลากขึ้นมาครับ 140K VHT พาร์ทครับ ว่าเป็น VHT พาร์ทครับ VHT ธรรมดาครับ ตกใจหมดเลยครับเสียงล่มตัดครับว่าหันเนี่ย <coughs> ว่ามันเสียงหยังครับ ล่มล้นถังครับ มันเบนออกครับ ตัวเหยียบเบรกว่าค่อยดีครับมันหัวครับมันจอดนล่มปั๊มหญ้าครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับก็ไกลครับ อยู่ตีนบ้านนี่ครับ ประมาณ โลนึงเลยครับ เอาบ่ขึ้นเราจัง เอาแมคโครมาลากให้ครับ ผมเอาแต่เมื่อวานแล้วครับ ผมแต่เมื่อวานแล้วบ่ขึ้นคุ้มติดแล้วครับบ่จักรถดำรถไถกับบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวลองรถเกียรติบ้างครับ ที่น้ำหนักถึงบ่ครับ ถ้าขึ้นก็ดีไว้ครับขอให้ขึ้นแล้วครับเพราะอยากเอารถไปโค้มาครับสิข้านะว่ามันจะไกลครับ แมคโครแต่ไปง่ายไม่อีกประมาณ เกือบ30 โลครับ นี่ฝนก็มืดไม่อีกแล้วครับฝนก็สิตกแล้วครับเนี่ย ไปเอามาหรือเนาะครับรถสลิงเนาะ เอามาแล้วครับเอามาแล้ว ติดแต่หมู่บ้านครับมาแต่เช้าว่านตอนเช้าครับ มาหมู่บ้านตอนเช้าครับ เดี๋ยวลองไปล่าเบิ่งก็ครับ จะเป็นยังไง ทางกันน้อยแล้วครับเป็นทางลูกลังครับ มองรถติดเป็นทางลูกลังครับ ปุ่นครับติดอยู่กลางทางเลยครับ หน้าฝนอันตรายครับ ขนาดทางลูกลังไปยากๆนี่ก็ ว่ามันสิแก้มันก็บ่แก้นะครับถล่มครับ ล้ออะไรก็ถอดไปนี่ครับล้ออะไร ลองเบิ่งครับข้างคานี่ใกล้ไว้เลยนะข้างคานี่น้ำเต็มมัดครับน้ำเนี่ยเจอผ้าอยู่ว่างหันเนี่ย เต็มเลยครับ ย่านได้โซคาแล้วครับเพิ่นโซไม่มากครับ เมื่อคืนมาเอาว่าลากกันตอน2 ทุ่มครับเมื่อคืนพอดา มาลากประมาณ2 ทุ่มครับ โอ้ขนาดมีต่อขยักล้มอยู่ครับเนี่ย บวมครับบวม ผูกเข้ากลางครับหรือผูกคาซี่แล้วครับเนี่ย ตั้งเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวลงไปเบิ้งก่อนครับเดี๋ยวเบิ้งสถานการณ์ครับ ได้ปะ
ครับ
ได้ปะ
ต่อไหนก่อนเนอะ
พอแล้ววะ ผูกหูรอดบ่เข้าหูนี่ผูกเลยก็ได้ ถ้าผูกรอดไหม ตั้งล็อกดีหรอวะ
ก็มันอยู่เลย
ว่า ฮะ สลิงมันอันนั้นที่เรามันบ่มีหมองผูก อันบ่มีบอลผูกเขานะ
แม่บ้านสิขาดเลย
ย่านโซขาดอยู่ นี่ตีห้อยออกอย่างนี้ เขาบอก นี่ครับ จำล้อมับครับกลางทาง
นักว่ารถเนี่ย
ฮะ
รถอะไรยังตัด
10 กว่าตันนี่ละ ก็เลยถอดกองมาบ้าน
ปั๊มมันดี
ล้อบ่
ปั๊ม ปั๊ม
รถมันมีแห้งเบือนอยู่รถเจ้า
บ่มีแล้ว
บ่รถมันฟรีบ่
บ่ฟรีเลย
บ่หมุนบ่ตีงบ่หมุนเลยตี
บ่หมุนเลยปูดไป
ว่า
มันฟรีขึ้นละ มันฟรีขึ้นแน่รถแดงมันหลากไป ยังมีฟรีอยู่ยัง
มาลงขี้ไก่ครับหนาฝนครับนี่อันตรายแอบคาง จมมัดถูกหล่อเลยครับ ปั๊มบ่ดีครับปั๊มโซลาร์บ่ดีโซ่แน็กซีดล้อครับ ข้างหน้ามีขอครับข้างหลังบ่มีขอลาครับ
เป็นแนวนี้ มันคือเป็นแนวนี้ ไม่เมื่อว่า เด็ก
ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งรถเข้าครับถึงว่าครับรถเข้า การได้โซ่ขาดครับผม โซ่ขาดก่อน